สวัสดีครับ ผมบุญมีชนะพันชัยครับ ผมก็เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเราอยู่ในโลก ของ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ทุกๆวันก็คือมือถือ นะครับ พี ซี โน้ตบุ๊ก สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับเพราะมันเหมือนกับเป็นปัจจัยของเราไปเสียแล้ว ครับ แต่ผลที่ได้จาก อุปกรณ์เหล่านี้ก็คือแสงจากอุปกรณ์ ซึ่งมีผลต่อดวงตาของเราเป็นอย่างมาก ทำให้ดวงตาของเราฝ้าฟาง นะครับ ตาแห้ง แสบตา แล้วก็ผมก็ยังมีเจอปัญหาเรื่องของวุ้นในตา ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังคงคิดว่า มันน่าจะเป็นอายุมั้งเพราะว่าเราก็ ปีนี้ก็ห้าสิบเอ็ดแล้วก็สูงวัยแล้ว ผมก็ไม่คิดหรอกนะครับว่า จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากอายุอย่างเดียว ก็มีผู้หวังดีครับ ได้แนะนำ ให้ผมลองทาน อาหารเสริมที่บำรุงสายตานะครับนั่นคือตัวนี้นะครับ คือ TARGET ทาร์เก็ต ตัวนี้จะบำรุงสายตา ให้กับเรา นะครับไม่ว่า เราจะมีปัญหา มานมนานแค่ไหนแต่เมื่อเราทานดูเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่า เออมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ผมเคยไม่เคยเชื่อเรื่อง ของอาหารเสริม นะครับแต่พอผมลองทานดู มันแก้ปัญหาผมได้จริงๆนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับ